สวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เลิกงานมาเมื่อยๆมาหายางเล่น เขาเอิ้นหยังอะหนองปลาไหล
น้องปลาไหลน้องปลาไหลปวกแดง
เออ นี่หนองปลาไหลเขาเอิ้นหนองปลาไหลนะ มาให้เอารถเขาก็ย่างเขาเอา หาเลาะเล่น ยามเขาแรงเนาะ
ที่นี่คือหนองปลาไหล
นี่น้องปลาไหลปลาไหล
ที่นี่คือหนองปลาไหล ที่นี่คือหนองปลาไหล
มาสระเมียนมุยมาแล้ว
ที่นี่ที่นี่คือหนองปลาไหล ต้อยเออวันนี้พวกเรามาเที่ยว
โอ้ยถือมาหยังล่ะน้ำมันไหม
เอาของผู้กันเนาะ
โอ้ย
ปล่อยทางไว้นั่น
มาระยองทั้งทีต้องไปให้ถึงที่สุด
สามหนุ่มสามมุม มุมคนละมุม
จะพี่บาทแต่ว่า
อยู่กลางอยู่กลาง
บ้าพ่อพ่อกว่า
นี่ครับคือต้นอีทึก
นี่แต่พี่บาทเนี่ยนะตอนนี้
เดี๋ยวถอยกัน โอ้เฮียเฮีย เราก็ว่าผัว พ่อที่สวยย้อน โอ้คือไกลแต่ว่า
ไปแล้ว
ระยะทางประมาณสองกิโลครับ
เอามาฮอดฮอดกิโลนึง
สิบปัวกับว่าพ่อสิบปัวเนาะ
เดินก็ประมาณห้ากิโลครับ
พ่อกระเทิน
เดี๋ยวเปิดไฟ
ขึ้นไปนี่ตัวเป็นหลังจากเราพวกเราเลิกงานเราก็มา สูบบรรยากาศที่สดชื่น เครียดมาทั้งวันแล้ว
ว่าสิมาหยังก่อนนี่ว่ามาหยังมาหยังเนี่ย
ฮะ
มาหยังเนี่ยมาหยัง
เซลฟี่
มา มาดูชมวิวครับ
โอ้ยบ่มันมาหาหอยที
มาเฮ้ย
กูว่าสิมาหาหอย
เดี๋ยวมาดูลาดราวก่อนครับเดี๋ยววันหลังค่อยเดี๋ยวมาหาหอยวันนี้ทำงานเหนื่อยทั้งวันแล้วครับวันนี้มาขอชมหน่อย
นู่นนี่
เออ
ทางที่บอกแยกเมื่อกี้
ขอแล้วนะ
เออไปนู่นได้อ้อมได้เออ อ้อมไม่ได้
เอา เราก็ขึ้นไปตรงนี้
เออขึ้นนี่เลย
วันที่เราจะเลี้ยวมาน่ะ
นี่เลย มันมันจะมีแยกตัวนั้นแต่คอยก็มั่นใจนะว่ามันน่าตลาดครับ
เสียไล่เสียไล่ซื้อวางไหนน่ะ
เสื้อลายเหรอ
สารวัตรยาดอง
สิงยาดองมาดิ ยาดอง
ปตราเมียนมุย
อ่าขอกินน้ำก่อน
มันจะรอเพื่อนมุย
เหล้าไม่กินครับกินแต่น้ำแดง
เออ
เหล้าขาวไม่กินครับ
เดี๋ยววิวงามเนี่ยไปคนก่อน
ไปเติบอยู่นี่
โอ้
น้ำขึ้นหอดพี่เนี่ย กั้นไว้เนี่ย ใช่เขากั้นไว้เนี่ย เขากั้นน้ำไว้นะ เขากั้นน้ำไว้เวลาน้ำขึ้นหอดพี่ แต่น้ำมันบ่ฮอดจักเทื่อ
อันนี้อันนี้อันนี้เขาเปิดมาเคลื่อนยัง
อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล
เป็นเอิ้นอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล
มีสอง
อันนี้บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับเนาะ
ตรงสี่แยกที่บอก
สระอาบน้ำก็มี
ไหนวะ
เออที่เลนมาก
อันนี้ก็
มันตรงแต่ว่ามันทำ
หกโมง หกโมงกว่าๆ
เขาบอกให้มาเยี่ยมชม
ร้อยล้านวิวแล้ว
บอกเขาเขาบอกอยากให้รถเลนคันเขต
มาแล้วครับเด้อบรรยากาศดี
ร้อยล้านวิว
เหตุงานเมื่อยหมดมื้อเหงื่อแตกซะซะ
ทำงานเหนื่อย มารับชม สูตรบรรยากาศที่สดชื่น
ร้อยล้านวิว ต้องไปยังประเจียเนี่ย
โน่นโน่นโน่นงามแล้ว
คุณ ตาคุณป้า
เดี๋ยว
เบิ่งเอาคนน่ะ
เดี๋ยวมามือล้างมาหาหอยเดี๋ยวจีใส่รองเท้าผ้าใบมาให้เท่ก็นี่
หามองได้ว่าหอยนะ
ทีนี้ขอบ
โอ้เบิ่งวิวไกลๆ
นู่นนู่นนู่นตลาดพระประแดงไปตลาด
โอ้ยแต่ละพับแดงนี่ไม่อยู่นี่
นู่นปลวกแดงมาพวกปลวกแดง
ดูก็ว่าพวงแดงไหม
นู่นถนนใหญ่เห็นมั้ยน่ะนู่นทอดนู่น ถนนที่ไปบางแกลงบางแกลง มันไปเชื่อมกันถนนนู่นเนี่ย ไปเชื่อมกัน เออตรงนี้ไม่ใช่
โอ้ เหลียวเห็นไกลๆนึกว่ามันสิฮอดไวบ่แม่นตัวนี้
บ้านเฮา
ไกลเติบตัวเนี่ย
ไปจะไปไหนสายเมา สายเมาไม่ได้ครับ บรรยากาศตอนหกโมงเย็นเย็นจะมีอะไรดีๆให้ดูนะครับตอนนี้ไม่ได้อยู่พระประแดงนะครับตอนนี้อยู่ที่ ระยองที่ ผมมาที่แอ่งกระน้ำหนองปลาไหลครับ
อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลครับนี่ฮะดูนะครับ
ทำงานเสร็จก็
ดูบริเวณครับ
เออ
สดชื่นไหมครับ
ทำงานเสร็จก็ต้องมาเยี่ยมชมบรรยากาศ
อยากมีผู้สาวมานั่งดีอยากมีผู้สาวมานั่งดี
ทำเสร็จก็ต้องมีบรรยากาศที่ดีๆนะครับเยี่ยมชมกันเลยครับ
บรรยากาศ
นี่อันนี้ผมเพิ่งเคยมานะครับครั้งแรก ที่ระยองแต่ผมมาหลายครั้งแล้วแต่ผมไม่ได้มาบ่อย
เดี๋ยว
นะ
ใครทำดิเอ้าใครขโมยรถไปเนี่ย
อันนี้ อันนี้คือผมมาทำงาน
ใครขโมยรถ
ผมมาทำงานผมก็เวลาพักผ่อนพักผ่อนผมก็ต้องมีอะไรนิดนึง เออมีน้ำแดงให้พี่นนท์เขากินอยู่
มารับ
เออครับนี่ก็คือ
มารับลมชมวิว
มารับลมชมวิว กับป๋าด้วยหนึ่งคนนะครับกับป๋าด้วยหนึ่งคน ครับ บรรยากาศยามมื้อแลงมันเป็นจังซี่ล่ะ
ครับนี่
เออ
นี่ครับไม่ต้องห่วงนี่น้ำ รับรองไม่อด
มันเป็นตะมวนตะมวนตัว มันเป็นตะมวนตะมวน เออเมื่อยกับเมื่อยอยู่แต่ว่ามวนกับมวน ธรรมชาติ พี่บ่า พี่บ่าสามคน
บ่ทันพ่อปัว สิไปปัวก็บ่พ่อสิปัวเลย
จะปวด
พี่บ่าสามคนก็จะพ่อจุดหัว
เอา ขนาดหมอให้ยามันยังบ่ยังบ่กินเนาะ
จานมันเศร้า
หมอเอายามาให้กินยังบ่กล้ากินเนาะยามันเศร้า
อันนี้จะพาไปเบิ่งน้ำเด้อครับเด้อ เดี๋ยวพาไปเบิ่งน้ำ ว่าน้ำมันเป็นยังไงแน่มันบวมบ่
สายหิวน้ำยังเอา
โอ้ยหิวอย่างนี้แน่นปื้ออยู่นี่
แน่นไปเลยเอาแขนไว้นี่ละ
เอามามาถือให้มา
เราที่หัวต้น
มา
อืม
มันคือไก่แค่หาขวบเลย
ไป
เลี้ยวเห็นน้ำจิ้มปิมกับโอ้ยปานว่ายางอยู่ในทงกุหลาบบัดเนี่ย
สามกิโล สามกิโลแล้วครับ
โอ้
แท้
ว่ามันไกลๆว่าแม่นตัวเนี่ยเห็นเลี้ยวเห็นน้ำอยู่นึกว่าสิมาฮอดไว้เนาะ พากันยางเนี่ย ยางไปฮอดพุ่นก็จบคลิปพอดีแล้วนี่
น่าสิมาไวกว่านี้
โอ้ยังเก็บลูกดัก ยังเก็บลูกดัก
ผมว่าน่าสิมาไวกว่านี้ก็ยังว่า
เก็บลูกดัก
ทำมาไวกว่านี้นะครับบรรยากาศมันสิดีกว่านี้อยู่
โอ้ยามเปิดไฟให้แน่เดี๋ยวไปเห็นหู
ช่วงช่วงช่วงแรงๆ ช่วงห้าโมงมันสิดีกว่านี้นะครับนะ
ว่ามืดเข้ามืดเข้าแล้วแล้วบ่ค่อยนี่แล้ว
นั่นแหละ ก็คือว่าเปิดไฟหึ เรื่องพลังงานแสงอาทิตย์บ่ เรื่องพลังงานแสงอาทิตย์นี่
แสง แสงที่นี่มัน
พลังงานน้ำ
เอาคือว่าเปิดไฟหรือจังไง
ประหยัด
โอ้ย
ช่วงนี้เป็นช่วงประหยัด ว่าเป็นตะหอดง่ายบ่หรอ
ยังไงหลังหน่อยนะเจ้าขอบ่ขึ้นนี่
เอาบินก่อนบินเลย
แดงแดงนี่คือบอกว่ามันหลักกิโลเลยนี่ แน่นอนเลยหลักกิโลแน่นอนนี่ นั่นจะเป็นหลักกิโลนี่
มาตะพูดมั้งสี่สิบเก้า
นี่เย็ดแล้วนี่
สี่สิบเก้าขึ้นพุ่น
บอกว่ามันหลักกิโลแล้วนี่
หก
คันสีแดงๆนี่
สี่เออ
ที่มันหลักกิโล
หาเลขหาเลข
อะไร
ต้องหาเลขแล้ว
เลขเขียด เดี๋ยวนะเลขเขียด
พี่หาเลขพี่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 เขาเขียนอะไรอยู่นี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 ่
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เลข
แม่นบ่ได้น่ะ
เออ เออมันหลายโพดนั่น หาเลขอยู่นี่จังนั่น
หาเลขบ่ได้น่ะ
ให้มาหาหอยเรียกว่ามาให้ให้มาหาเลข
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเลขอ่ะ ตาดีก็ได้
อะไร
อืม
มาหาเลขนี่นะ
ให้มาหาหอยนะบ่ได้ให้มาหาเลข
นี่ล่ะเดี๋ยวเบิ่งเอาเบิ่งเอา
หาเลขน้ำหนักกิโลเนี่ย
เบิ่งเอาเบิ่งเอา
อืม
นั่นน่ะเห็นบ่
นี่หยังนี่เลขหยัง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
ฮะ
หนึ่งเก้าหนึ่ง
แม่นบ่
ให้
เรียกยังวะ
เบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเบิ่งเอา
ให้พี่น้องเบิ่งเอา
ตีเป็นเลขเด้องวดนี้
โอ้
แก่อยู่ หายเหรียญหลักกิโลไปเลยไหม
อ้าว มันบ่เนี่ยบ่นอนนี่ของมันนี่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มันออกมาพอติปะท้อว่าสิว่าเด้
ผมก็น่าหอดแต่เลยเหรอ
โอ้ยางมาเก้านาทีกว่าแล้ว
เติบแล้วนี่ถึงเติบเลย
เดี๋ยวมื้อหลังมา โอ้มสิได้มาว่าสิได้กลับแล้ว
อืม
ก็มีรถกอบมาส่งก็
ขากลับพุ่นแล้วจังมา ขากลับพุ่นแล้วจังมา ยังเว้นพอดียังไม่เข้า
พอแล้วครับ พอแล้วครับ ใครจะได้ไปเลขอะไป <laughs> นั่นพ่อแล้วจอบปวก จอบจอบจอบเลยนะ
เออจบตัว
เออจอบปวกนะครับเป็น
จบตัวข้างหัวหัว
ใกล้ถึงแล้วครับป่านนี้ใกล้ฮอดแล้ว ไอ้สิกล้าลงป่านนี้ หาหอยอ่ะ
บ่ลงก็ได้ดอกมื้อนี้เดี๋ยวมื้อหลังมาตะเวนก็นี่ ไว้หาหอยบ่ได้มาสันเขื่อนดอกต้องไปหาหม้องพูนทางลงหุ่น
ไทย
หม้องเฮามามื้อนั้น
หาได้ไทย
เออหม้องเฮามา
คุณพระเจ้าหาป่าพี่ เรียงจ้อยพ่อหมูบ่
ที่เห็นแสงไฟมันเป็นน่าจะเป็นหมู่บ้านคนเนาะ เป็นยอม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 มึงมีแสงไฟระยิบระยับ พูนไกลเติบพูนนะฟ้า ลงกำลังงาม มาท้าย คำไปหน่อยหนึ่ง เห็นบรรยากาศ ยามมื้อแลง
หลังเลิกงาน
เลิกงานมาก็เมื่อยๆก็มาพากันย่างเล่นพอได้มีเหือมีแฮงสูดอากาศ มันมืดก็ได้ส่ำนี้แล้วนะครับเนาะ มันบ่เห็นแล้ว
นน
อันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อฝากกดติดตามนำนะครับ
มืดแล้ว มืดแล้วมืดแล้วมา
ช่อง Sangvian พากินพาเที่ยวนะครับเนาะพูดนะเบิ่งวิวงามๆมันจบแค่นี้ก่อนนะครับเด้อ
มืดแล้วเขามาเปิดไฟให้